เราโดน ถ้าตัวเราโดน
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆครับมาพบกับใหญ่ Channel นะครับ
อืม
ตอนนี้ก็ รีวิวหมูหมูปิ้งนะครับ ร้านคุณแม่ คุณแม่สอนเหรอครับ
แม่สอนข้าวเหนียวหมูปิ้ง
อ๋อ คุณแม่สอนข้าวเหนียวหมูปิ้งนะครับ ถนนเพชร
ถนนเกษตรสมบูรณ์
เอ่อ เกษมเกษมสมบูรณ์นะครับ เปลี่ยนก็สามารถสั่งทางทางทางไหนครับ ทางออนไลน์
ทางออนไลน์ก็ได้มือถือก็ได้
ทางแกร็บฟู้ดนะครับ น่ากินขนาดเลยครับ
เอาข้าวเหนียวห้าบาท ขาตั้งได้
อันนี้สูตรคุณแม่ใช่ไหมครับ
ค่ะสูตรทำเอง
โอ้ นี่สูตรคุณแม่ทำเองนะครับ
อืม
อืม นี่ครับ อืม เปลี่ยนจะได้หันเออได้ชมกันชัดๆเลยนะครับ นี่สูตรคุณแม่ทำเองครับ คุณแม่สอนนะครับ ข้าวเหนียวหมูปิ้งนะครับ สูตรคุณแม่ทำเองนะครับ น่ากินนะครับ ก็สามารถสั่งทางแกร็บฟู้ดได้นะครับ ถ้าไม่สะดวกมาที่ที่ร้านนะครับ ถ้าอยู่ไกลนะครับ อันนี้ก็ย่างแล้วนะครับ คุณแม่ก็เอามาใส่ตู้นะครับ ชิ้นใหญ่ ชิ้นใหญ่นะครับ อันนี้ไม้แต่ใดครับคุณแม่เนี่ย
ไม่สิบบาทเจ้า
อันนี้ก็ไม้สิบบาทนะครับ
หมูปิ้งนมสด
ชิ้นมันเริ่มเลยครับ
อันนี้หมูปิ้งนมสด
อ๋อ หมูปิ้งนมสดเหรอครับ
ครับ
อ๋อ นี่หมูหมูปิ้งนมสดนะครับ
เมื่อกี้หมูปิ้งธรรมดา
อันนี้หมูปิ้งธรรมดานะครับ
ค่ะ
แต่กี้ที่มันจิ้นใหญ่ๆเนี่ยหมูหมูปิ้งนมสดนะครับ
เอาพร้อมเพย์ค่ะ แล้วเข้าไหนก่อน
อันนี้ก็คุณแม่คุณแม่ก็จะ อันนี้นะครับเตรียมเตี่ยส่งลูกค้านะครับ
เจ้า เจ้า
ลูกค้าสั่งทางแกร็บฟู้ดนะครับ อืม อืม นี่ครับ เห็นชัดๆเลยครับ
<laughs>
โอ้ ออเดอร์เยอะ ออเดอร์ ออเดอร์เยอะมากๆนะคุณแม่เนาะ
ค่ะ
โอ้ ลูกค้าสั่งนักขนาดครับ อืม นี่เห็นชัดๆเลยครับ ใหญ่ชาแนลหันแล้วก็โอ้โห อยากกินเลยครับ
เจ๊เต่าทานเตาแก๊สมันบ่หอม
ครับ อันนี้ อันนี้ก็ ก็ย่างเตาถ่านนะครับ โอ้ สุดยอดเลยครับ นี่ใกล้ ใกล้จะได้ละ นี่
เนี่ยหมดสุกเลยเนาะ <laughs> เอาอันนี้ได้ก็
คุณแม่มีอะไรจะบอกเพื่อนๆครับ
ซื้อหน้าบ้านนะซื้อหน้าบ้านจะได้ห้าไม้ยี่สิบไม้ละห้า
อ่า ครับ สำหรับวันนี้ใหญ่ Channel ขอแค่นี้กันนะครับ สวัสดีครับ